สวัสดีครับ
พี่ยาถึงแม่
สวัสดีครับแฟนคลับ
โอ้ยพอ
FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe
สวัสดีอีกแล้ว
พอกับคือพอกันใช่นั่น
กดไลค์กดแชร์ครับ
เดี๋ยว
ล่ะพอกันใช่ไปอาบ
ขึ้นคลิปใหม่เลย
ได้
ขึ้นคลิปใหม่
ถ่ายคลิปแล้วบ่นี่
ถ้า
ฮะ
อู้สะพอแล้วมันเอาหมวกมาใส่ยันแดด แดดก็ฮดละล่ะแดด
บอขึ้นคลิปใหม่อีกแล้วทราบเบิ่งสวัสดีครับ
เอาบ่
ไปสวัสดีครับ
หนึ่งหนึ่ง
วังหนึ่งอหย่างอยู่นี่
สวัสดีครับ
ฮะ
เอามีหอดไฟ
เอาก็ไฟตัวเนาะเว้ยไฟสิลามใส่
ป้าดมือแรกนี่ลำใจอันลำเลียงกันสู้รู้แซมมารูครับ
นี่อย่างสลูสมาลู
จ้ะ
เอาลำเลียงไงดิ
ยังไม่มาเลยไฟอ่ะ
น่าน่าจะของคือซูรูไปแห้งแล้วไปแบบจะซูรูซู
สู้รู้แซมมารู
เออ
เขาสู้รู้เลยมือแรกนี่
รูไปจะได้
ไปจังไหนเมื่อบานบ่ไปบานบ่นี่เพิ่งมาหอนบ่นี่
เมื่อบ้าน มาหอด
บ่
เพลงไหนเมื่อบ้าน
เสียเงินครับ
โอ้ยมันเงินแล้วผู้ใดก็ได้จัดคนก็เมื่อตัว
ว่า เอาเมื่อบ้านเขาก็มีแห้งอะเนาะ
อ๋อสัมพ่อจะเมื่อดูเนาะ
อ่า
เปิดอย่าเปิดช่อง
บ่อย
อ่า
อย่าเปิดช่อง เอ้าแล้วเปิดช่องเองเนาะ
เออไฟเมื่อ
ขนาดเราบ่เมื่อแล้วก็
นั่น
บ่อืด
อมยิ้ม
เออ
นี่ปะ
อมยิ้ม
เออ
ขนาดเราบ่เมื่อก็บ่อืด
อ้าว
เอาเดี๋ยว
อีเลียเราบ่เมื่อก็บ่อืด
เสียบี้นี่นะ
มาขายกันครับเนี่ย
น่ากินน่ะบ่อืดบ่อยากย่างหลังเวทีน่ะ
แมนมาเกี้ยงว่าเถือกเออ
เออเออ
จับมือแน่มาเกี้ยง
เอาอีหลีน่ากินน่ะ
เอ
แสดง
เอ้ย
อ
ว่าสองคนนี้เป็นน้ำกันเลยเนาะ
ซุ่มซุ่มเก็บกดบางนั้นก็เก็บกดมาซั่น
เออ
เมียอยู่นำได้แล้วเก็บกด
เก็บ เก็บกดเรื่องอย่างนี้ดิ
บางนั้นเมียอยู่นำเก็บกดมาซั่น
โอ
อยาก้จีบซาลาก็บ่ได้จีบ
บ่
อ่า
บ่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  บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
อยากจีบซาลา
ไม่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 มีในหัวไม่มีในสมองด้วย ไม่มีในหัวไม่มีในสมอง
น้องซาร่า
สาวสวยที่สุด
ปากกาอย่าห้องเมฆดอก
สาวสวยที่สุดเนาะ
ฮะ
ปากกาอย่าห้องเมฆดอก
ฮะ
สาวสวยที่สุด
ปากกาอย่าห้องเมฆเอาให้อาจารย์โตดอก
ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ
มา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 เบิ่งไฟมาเบิ่งไฟ
น้องซาร่า เมฆ
อ๋อไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
เมฆ เอามันหมุดเสยวะ เมฆสรุปว่าสลายเป็นของตัวของไอ้เกี้ยง
ดารา ดาราประจำวง
เออหมุดเลยวะโอ้ ไฟติดแต่ตัวนี้ เครื่องปั่นไฟปั่นแล้วครับพี่น้องครับ เครื่องปั่นไฟปั่นแล้ว เครื่องปั่นกับปั่นแล้วครับโอ้โห
ចាំនេះវា ចេះមកអីអឺ
แม่กำลังบ้านปีชนะนมรักจังรับ
វាមិន សិនចេះមើលវាចេះមើលนั่งថាអីវាអាក៏ទីដេញចាប់យួនចេះ នោះ
มอยังหน้าจ่อมอนมอจีเจีย
អឺនមមើលឃើញគីឡា
เบียร์มานี่แม่แล้วเอาถึงโต๊ะองหนึ่งนี่
អឺ
เบียร์เบียร์จะน้อยเบียร์จะน้อย
บาง
โอ้
ฮะไอ้หน้าตกเกิด
ยเนาะ
เฮ้ยกูจะลูกตกเนี่ยอันนงสกนี่ก็มันยังตกนี่
เนาะ
อ่ามาฟังไง
ตกไอ้หน้าโตให้แม่อยู่เจ้าตุกกราลติใครกี่กราลอะมืออะมุน
เออ
ตัวในคราวทางมุกกิน
อา យើងនួយនៅកទួមណាយើងនៅស្រែយើង មិននៅនេះឲ្យកូននៅ
เออ
บ่
ណែក៏ម៉ែគីទៅរ៉ាត់យកចៅម៉ែយ៉ាไปยายไปดูไปดูเอาสัตว์มานั่ง
ฮะ
สัตว์มึง
ฟังออกอยู่ฟังหนึ่งนี่ว่าเอาสัตว์มานั่งแล้ววะ
นี่ว่าบาง
ครับ
เออเออเออ
เอาสัตว์มานั่งแล้ววะ
จ้า
แม่นบ่ยาย
จ้า
นั่นเห็นบ่
ยานคนเบิ่งปูเต็มก่อน
เออ ก็เลยเอาสัตว์มาปูนั่งก่อนแล้ววะ
เออเบิ่งยานว่าเอามาปูทายาย
<laughs>
ดาราเสือแดงอืมดาราเสือแดง
เอาแล้ว
เอาแล้วแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินไม่
บอกไฟแดงกันเลย
ย่างตามเพิ่นเด้อ
เขาพระวิหารเด้
เพิ่นไปใส่กันย่างตามเพิ่น
คนไหนก่อนค่ะ
ย่าง นี่นี่คนเสื้อขาวนี่
เป็นยังค่ะ
กันย่างเนี่ยเพิ่นกำลังเฮ็ดคลิปเจ้า
เอาเสียเบี้ยจบแม่จะใส่มันคือไปสีเขามาแท้
เจ้าก็ย่างตามก้นเพิ่นโลด
นะ
ผม
แม่บอกพ่อ
เราเห็นงานออมสังกะสีซอยเขา
เออ
เห็นงานพิเศษ
มันเขียนมาได้
ออมสังกะสี
พอไหมไม่รู้
เหตุงานพิเศษอ้อมสังกะสีอีก
เอาเวทีคืองามเถอะมือนี่ไหม
อืม
สวยสวย
เออเวทีคือเป็นงามๆป่ะ
ต้องพอแล้วเนาะ
มาแล้ว เออ เอา
ผู้จัดการไม่เดียว
มีหยังอีกจะไปซื้องัวทางไหนนี่
เออเออเอา เออ เอา
เออ
อ้อมอ้อมคางอ้อมแอวให้แอดมินอ้อมเนี่ย
ก็จะไทยโพดไทยโพดไทยนาข่อย
อยากเห็นสัตว์
เออเพิ่นคือได้อันนี่เนี่ยมันคือมาหมาสร้างหน่อยแต่ว่าโลโก้ไหม
อ้อมไม่ต้องพูดมาดิ เออ
คอยเงิดเล่าอยู่ดอกแอดมินเตา
อืม
เป็นหยัง
เราบ่บ่อาบน้ำแต่วันแล้วอยู่ไหนไหมเขาเงิดแล้วอยู่
เออ
อีหลีนะ
เอิ้นว่าปรับสภาพตามพื้นที่พอ
บ้านสะพานบ่
โอ
แมนเวลาไปหอดบ้อกแดนนะเป็นอันน้องเวียนเนาะ
นั่นเร็ว
เออ
บ้านนี่ไปน้ำหมูเซ้ยน่ะแม่
มองในห้องน้ำบ่มีเฮาก็บ่ต้องอาบแก้ปัญหาง่ายๆสิ
แมน
เด็กคือจังไดข่าวว่าเรานั่งรถมากับเจ้า
กระวนกระวาย
ลิตนแล้วก็เลยหามานำ
อืมเนาะ
โอ้ย
เนาะ
เนาะ
ถ่ายอยู่พ่อถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
บ่บ่บ่โอ้ยครับ
โอ้ถ่ายบรรยากาศ
พายุพะนะ
ถ่ายอยู่พ่อถ่ายอยู่
อีหยังอีหยังติดหูดังเจ้าของหนึงนี่
ขี่
<laughs> ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่เขาไปไกลๆหนึงติดหูดัง
ฟันกับ ทายุทายสวัสดีครับแบบเป็นลมเลย
ถ่ายอยู่พ่อถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
แล้วแล้ว
ถ่ายอยู่
พอแล้วแล้วแล้วสิของค้าของเจะของหลบ
แปน
อืม
แห้งอัน
เข้าไปไกลอีกเนี่ยแอดมินเต๋า
เขาเสื่อมอยู่เนี่ยเขาเสื่อม
บ่แม่นเขาเสื่อมดอกพอรุ่นนี้ค่ะรีบรีบ
อยากดูซุปเขาดีๆมาแข่งกันกับกูโลด
เออ
อ่า
มาโลด
บอกมันรู้ไปเลยว่าเตีย
มันรู้ไปเลย
เออ
อ่า
ใครแก่ไม่แก่
แข่งกันเลย
แลนหรือยัง
บัตรราคาหนึ่งร้อยบาท โอ้ยคนไปกินเขามากวันนี่เขาเจ้าซื้อบัตรเบิดแล้วหยุดละเขาพระวิหารเพิ่นสิมาเบิ่งสาวหน่อย
บัตรร้อยยี่สิบ
ฮะ
บัตรร้อยยี่สิบ
ผู้ใดซื้อล่วงหน้าเขาขายร้อยเดียว
เออ
ขนาดงานร้อยยี่สิบบ่
แมน
เออ พอซื้ออยู่ดอกซื้อซอย เปิดรถงานหยังหมู่นี่
ไปนอนไสละเมื่อคืนแอดมิน
รถไฟแดงนี่ดิ
เตี้ย
มาเมื่อคืนฮอดเมื่อคืนนี่ตีสาม
ก็เลยมันแวะนอน
ไปเบิ่งบัดนี้ส่งบอสโจส่งบอสโจเขาโรงแรมหอออยรีสอร์ทแล้วก็คอยกันร้อยไปเบิ่งกัน
นอนใส่นี่รีสอร์ท
นั่งมีหกเมื่อคืนนี่อยู่กันโน่นคูน
นอนรีสอร์ท
นอนนั่นเด้นั่นนี่นแล้วงั้น
เอ้ามึงจะไปนอนหันเดียว
โอ้ย จะไปอยู่ไสจะขึ้นได้ยิน
อยู่บ้านลุงเอง
แต่ว่าอยู่น้ำกัน
อ๋อเมื่อคืนน่ะมันมีหมอลำอยู่แถวแถวหมองเข้าพักเด้
เอายังเข้าไปใกล้ยังเข้าไปใกล้
เอามึงมึงขึ้นมึงจะไปนอนบ้านลุงเอง
แมน
เอาเราก็ยังถอยหลัง
โอ้ย
พูดทั้งมาแล้ว
อีวาสนาข่อยเป็นไงคือมาถามเขา
กูมันพี่คือหยังนี่ ขี่มันออกไปไหมขอยว่าสิเก็บไว้มาท่าหนาเจ้าอยู่
เออ
เรื่องมา
เพราะว่าที่ใส่ถุงมาอีหลีเด้
เออ
ได้คลิปของมันมีมันขี่ปวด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 ออก
อีหลีเนี่ย
คอยขึ้นโอ้ขึ้นหอดอาดผู้จัดการมะเดี่ยวเด้
เออ
บ่ทันได้ท่าอยู่เด้
ส่งจิบนั่นไหนนะ
ผู้ใดเนาะเอิ้นขอขี่วาสนาขี่ไม่ว่าซั่น
มีมี
มีมึงมี
คือยังบ่ฮอมาให้ผู้จัดการเนี่ย
คอยว่าสิฮออยู่
สิบจักมืออยู่เพราะว่าไอ้บอกกับพี่น้องไว้แล้วเด้พยายามเพิ่นยามว่าบ่
ตัวเพิ่นแม่นบ่
เออว่าเพราะว่าตัวเพิ่นมันนะเขาหวังว่าแตามาบ่ไปกรุงเทพว่า10กว่ามื้อพุ่นน่ะ
เออ
เก่ามือเนาะ
แม่นคันเดียวขี่งัวตัวอื่นก็ยามมันเหม็นน่ะนะ
เออเออต้องกินง่วงวาสนาอย่างเดียว
แม่น
ถ้าบ่อยากเหม็นเด้อมีสูตร
เออ
ผสมขี่คน
เออ
บ่ค่อยเหม็น
เอออีหลีวะ
ได้อีก
เฮ็ดนาแม่ต้องถามเลย
อืม
บ่เหม็นแต่ว่าเฮ็ดนานี้นะ
เออจักมือเด้อผู้จัดการเด้อต้องไปเด้อต้องหาเวลาเด้อ
ว่ามีแต่ซีสะเกตหลายไปโลดช่วงนี้ได้กับซีสะเกตอีกได้กับซีสะเกตอีก
ไปหันมันก็ต้องมีหยังที่แบบว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน
เขามีอยู่แล้วคันไปหั่น
เออ
เมื่อคืนน่ะมันหลุดป่วยอยู่
นี่ไส
อันเปิดเปิดยังนะว่าพอเนาะพอกันใจจะแบบโอ้โหหัวกันจะแบบคักๆอยู่เมื่อคืน
อยู่ไสข่อยบ่ได้ไป
ไปแต่งหน้าเขา
ข่อยบ่ได้ไป
ไปแต่งหน้าให้ขึ้นสากสามบุญมื้อนี้ไปแล้วครับโอ้ยถ่ายยากไหมตรัดตรัดตัดตัดตรัดตัดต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 ัดไปแล้วครับ เอาคลิปนี้หมดแล้วก็อย่าลืมซื้อครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ดันให้ถึง 100,000 Subscribe ครับ ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปคลิปหน้าครับ คลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ.